สวัสดีครับ ผมครูแดนพากินครับวันนี้อยู่กับพี่นโมครับแนะนำตัวหน่อยลูก ชื่ออะไร
นะโมนาโน Channel ครับ
ครับชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
เป็นนะโม
พี่นโมโอเคนะครับวันนี้ผมนะฮะครูแดนพากินนะครับก็วันนี้มีส้มตำแต่วันนี้ก่อนที่จะแนะนำนะครับก็มีนี่ดูครับ ส้มตำนะครับโอ้โหดูนี่ครับตำเมื่อกี้ ตำฝีมือครูแดนนะครับส้มตำครูมวยนะครับแล้วก็มีนี่ครับ หมูสามชั้นแล้วก็มีนี่ของดีเลยครับแหนมแล้วก็มีแหนมตุ้มจิ๋วนะนี่เล็กๆนะครับ ผักแก้มวันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผักกระเฉดนะครับ กันจองยังคงมาอยู่นะครับกันจองแล้วก็อันนี้จะเป็นผักบุ้งนะครับที่เป็นเล็กๆนะครับผักบุ้งพี่โอเคยกินไหม แล้วก็มีผักสลัดนะครับก็ก่อนที่จะไปกินนะครับเรียกต่อมรับรสสักหน่อยครับก่อนกินครับต้องมีคำคมนะครับภาษาจีนวันนี้ขอเสนอคำว่าโยเหวียนเชียนหลี่หลายเสียงหุยหูเหวียนตุ้ยเมี่ยนปู้เสียงเฝิงนะครับแปลว่า อยู่ห่างกันพันลี้แม้มีวาสนาต่อกันก็ได้พบกันนะครับแต่ว่าถ้าไร้ซึ่งวาสนาและอยู่ใกล้กันก็มีอาจพบพานะครับก็จัดไปครับกับงูเกียบป่วยครับ โอ้ยมา พี่โม ลุย โอ้โหดูนี่ขออนุญาตใช้มือนะครับ
เอาก่อนเลย
นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ผักบุ้ง กินตอนที่มันยังอ่อนๆอยู่
อือหือ
บอกแล้วว่าหวานมาก
หนังหนักมาก เอากินหนักไปเลย
ผักกันจองครับโอ้โห โดนหัวเกือบปวดลงไปเนี่ย เย็นท้องวาบๆเลยนะโอ้โห โอ้โหพี่โมรอบผักกันจองฮะ เอาเรื่องนะดูนี่ฮะ ข้าวเหนียวฮะ นี่ข้าวเหนียวด้วย มันจอง กับวันหยุดเช่นนี้ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวให้พี่โมลองดูนี่ อร่อยครับ มันเป็นผักบุ้งนะฮะถ้าใครไม่เคยลองนะครับ ผักบุ้งอ่อน แล้วกินกับส้มตำบอกเลยว่า เข้ากันมาก นี่ครับ ผักกระเฉดน้ำ ก็อร่อย บางคนก็ตำลงไปในตำป่าเลยนะครับ น้ำจิ้มจิ๋วนะฮะ บรรยากาศ กำลังดีนะฮะเย็นๆตอนนี้ จอมบึงอากาศค่อนข้างที่จะ เย็นสบายแล้วก็มีลมนะฮะ มันฝนจะตกแล้วเนาะ จะไม่ตกนะ จะดูนะ กินสดๆก็อร่อยนะครับ แต่กินอะไรก็อร่อยก็คือสลัดนี่นะครับ แล้วก็กินง่ายผมว่า ถ้าใครที่ยังไม่ชอบกินผักก็ลองเริ่มจากสลัดได้นะครับ บางคนอาจจะเหม็นเขียวเนาะ ดูนี่ครับ ดูหู นี่ไงพี่ อร่อยนะ เนี่ย วันนี้พี่ตะวันน้ำลายแตกนะฮะ จากกล้องเราฮะ เดี๋ยวสักวันนะ พรุ่งนี้เรา มีคลิปกินกับพี่ตะวันนะฮะ ถ้าใครอยากดูก็ request เข้ามาได้เลยครับจะให้ น้องตะวันแล้วกันกินอะไรนะฮะกับครูแดนนะฮะ ดูฮะ นี่ครับกันจอง กันจองนี่ครูแดนชอบมากนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่า ยังจำไม่ใช้มืออร่อย นะฮะนี่ดู จำอย่างนี้เลย นี่กับหมูสามชั้นนะ นี่ฮะ กินหมดสู้อ่ะน้องข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียว อยู่เนี้ย ผักบุ้ง โอ้โหดูดิ แล้วก็พับมันอย่างนี้ ห่อมันอย่างนี้ โคเลงโคเลงกับส้มตำแล้วก็ดูนี่ โอ้โหดูนี่ หวานฮะ แหนมฮะ อันนี้ก็อร่อยนะฮะ ส้มตำมะเขือเทศครับ กันจอง ทีเด็ดเลย บอกว่ารู้สู้มากนะวันนี้ นี่ครับ นี่ฮะ บักเจ็ด บักเจ็ดนี่สดๆเลยนะฮะแต่ว่าต้องมีฟันเคี้ยวพอสมควรนะแล้วกินสดค่อนข้างเหนียวมาก เหนียวเรื่องเลยกัน นะฮะ กัดตีนี่ฟันลั่นเลย
เงี้ยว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 
ปวารุษ ผักครับ สลัดครับ พี่โมเล่น ล่อแหนมต้มจิ๋วนะฮะ โอ้โห ดูจังหวะนี้พี่โม ด้วยโอ้โห เป็นไง ดูคำนี้ครับ ดูนี่ ดูนะฮะ ผักบุ้ง ส้มตำ ยัดเลย น้ำปลาร้ากระเด็นนะ ใส่แว่นก็เห็นชัดนะถอดแว่นก็มัวๆหน่อย เห็นอยู่ครับ ยาวครับดูนะ อันนี้ปูไม่เค็มครับปูจืดฮะ โอ้โหปลาหวานด้วย
โดนปู
เนี่ยปลาลูกยังมีเลยนะ ปูนี่ก็กินได้ดีฮะ พี่โมเล่นน้ำเจ้าจิ๋ว ยังเหลือนั่นแหนมจุ๊บจิ๋ว สมัยนี้แหนมจุ๊บจิ๋วก็ทำน่ากินนะฮะ เปิดอย่างนี้เลย เนี่ย อะไรงี้น่ารักเลยฮะ อยากให้ FC ลองนะฮะท่านผู้ชมลองนะฮะ ผักบุ้ง แล้วก็นี่ ส้มตำ ยัดเลย ส้มตำดีเขาตา โอเคครับวันนี้ก็พอสมควรเนาะพี่โมก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามรับชมทั้งช่อง krudanmuaythai สาวแล้วก็ครูแดนพากินนะครับรวมไปถึงช่องนะโมนาโน Channel ก็ฝากติดตามพี่นโมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ